ควายป่าเงาอดีตที่กำลังสูญหาย 1. เงาของยักษ์ป่า กลางทุ่งหญ้าและป่าดิบชื้นของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ควายป่าด้วยร่างกายใหญ่โตเขาโค้งกว้างและพละกำลังมหาศาล มันคือบรรพบุรุษของควายบ้านที่ครั้งหนึ่งเคยเดินกันเป็นฝูงนับพัน แต่วันนี้ควายป่าแทบเลือนหายไปจากแผ่นดินไทย เหลือรอดเพียงไม่กี่ฝูงเล็กๆในประเทศเพื่อนบ้าน 2. วิทยาศาสตร์ควายป่า DNA ที่เชื่อมโยงอดีต นักวิทยาศาสตร์ค้นพบความลับที่ซ่อนใน DNA ของควายป่า พันธุกรรมเผยว่าควายป่าและควายบ้านแยกสายพันธุ์กันเมื่อ 5,000 ปีที่แล้ว ควายป่าสูง 1.8 เมตร หนัก 1,200 กิโลกรัม ใหญ่กว่าควายบ้านเกือบ 2 เท่า เขาของมันกว้างได้ถึง 2 เมตร แข็งแรงพอที่จะโค่นต้นไผ่ใหญ่ได้ หัวใจใหญ่เป็น 2 เท่าของวัว ปอดแข็งแรงสามารถดำน้ำได้นาน 9 นาที 3. ควายไม่ได้เป็นแค่สัตว์ในป่า แต่คือสถาปนิกที่สร้างป่า การเดินของมันสร้างเส้นทางในป่า ให้สัตว์อื่นใช้เดินตามได้ มูลของมันเป็นปุ๋ยธรรมชาติ ทำให้เกิดพืชหายากขึ้นในป่า การกลิ้งโคลนของมันสร้างบ่อน้ำเล็กๆให้นกและแมลงมาดื่ม 4. การสูญหายจากยักษ์สู่ตำนาน 100 ปีที่แล้ว ควายป่าในไทยพม่าลาวกัมพูชามีเป็นล้านตัว แต่การล่าเพื่อเขา การตัดป่าเพื่อทำไร่ และโรคระบาดจากควายบ้าน ทำให้ควายป่าในไทยสูญพันธุ์ไปตั้งแต่ปี 1980 วันนี้เหลือเพียง 4,000 ตัวในโลก ส่วนใหญ่ในอินเดียและเนปาล ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เหลือแค่ 200 ตัวในเมียนมาและกัมพูชา 5. ความหวังใหม่โครงการคืนควายป่าสู่ป่าไทย แต่ความหวังยังไม่สิ้นสุด สวนสัตว์เขาเขียวเริ่มโครงการเพาะพันธุ์ควายป่า เพื่อปล่อยกลับสู่ป่าไทย นักวิทยาศาสตร์ไทยร่วมมือกับ WWF สร้างธนาคารพันธุกรรม เก็บ DNA จากควายป่าทั่วโลก เพื่อป้องกันการผสมพันธุ์ระหว่างญาติใกล้ชิด อุทยานแห่งชาติแก่งกระจาน และเขาใหญ่ ถูกเตรียมเป็นบ้านใหม่ของควายป่า ภายใน 10 ปี เราอาจได้เห็นควายป่าเดินในป่าไทยอีกครั้ง เพราะการกลับมาของควายป่า คือการกลับมาของป่าที่สมบูรณ์ เงาของยักษ์ป่า รอให้เราตัดสินใจ ว่าจะปล่อยให้เป็นเพียงตำนาน หรือจะช่วยให้กลับมาเป็นจริงในป่าไทย
ขอบคุณที่กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และรับชมคลิป ขอบคุณครับ